ถือว่าทีมงานสำคัญก็คือทีมงานของตำรวจทางหลวงนะครับที่นี่นะครับ
อ๋ออันนี้ถุงใช่ไหม ได้นำถุงนะครับได้นำถุงผ้ามาแจกนะครับ
นะครับกระจายกันไปตามกลุ่มต้นไม้หน่อยแต่นี่ครับ คุณป้านะคุณป้าเดี๋ยวอยู่ตรงนี้นะอยู่ใกล้นี่ กลับไปก่อนครับกลับ
ในสถานการณ์นะครับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
กับผู้นำท้องถิ่นท้องที่จัดทำโครงการ
นะครับท่านผู้ใหญ่บ้าน นะครับและหลายๆคนที่อยู่ณที่นี้ นะครับในการจัดเตรียมสถานที่ในการจัดวางอะไรต่างๆท่านและครอบครัวนะครับได้มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน
นี่สองไมค์เลย ท่านผอ.ครับถ้าท่านผอ.จะประชาสัมพันธ์นะฮะทางด้านนี้ไมค์ว่างแล้วนะครับเรียนเชิญด้วยความเคารพครับผอ.ท่านเสียงดังผมเองเสียงไม่ค่อยดังไม่มีคนกลัวหรอก ก็ เปิดป้ายโครงการนะครับที่ตำรวจทางหลวงของเราครับนี่ครับป้ายของเราให้ เปิดป้ายโครงการนะครับที่ตำรวจทางหลวงของเราครับนี่ครับป้ายของเราไฮเทคนะครับต้องใช้มือครับระบบสัมผัสนะครับแล้วก็เรียนเชิญทุกท่านครับบันทึกภาพด้านหน้าป้ายโครงการเลยนะครับท่าน นายอำเภอด่าน
ช่วยจัดหน่อยครับเดี๋ยวนี้ช่วยจัดหน่อยให้ยืนห่างเดี๋ยวนี้
แยกแถว
แยกแถวนะครับ ไม่เห็นหน้ากำนันตีคงติดภารกิจนะครับขอกราบขอบพระคุณท่าน ถ้าพร้อมแล้วนะครับอาจารย์ตำบลวังคัน แล้วก็ท่านกำนัน เจ๊กำลังอำทอง แล้วก็พี่ชายใหญ่ฮะ พี่ รองนายก องค์การบริหารส่วนตำบลทุกท่านนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านทุกคนเลย อุดมพงศ์ครับอุดมพงศ์ ขอบคุณนะ นั่นมีถุงก็ไม่ใส่ถุงซะด้วยหอบเอาอะไรงั้นใส่งั้นแหละ ถุงก็มีภาพนะครับ ก็อย่างที่ท่านนายอำเภอว่านะครับบอกกาดอย่าตกกาดอย่าตกปทุมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลด่านช้างขอบคุณท่านสจสักครู่เนี่ยอะไรเขาเป็นคนค้ำส่วนตากล้องใหญ่ของเรานั้นคนขาวอันนั้นคนขาว ขนาดมาจับอึ่งที่ภูข่อยเนี่ยผมบ้านผมแท้ๆผมยัง ไม่เกิน4 ทุ่มต้องรีบ อย่ามาหัวเราะ ท่านผู้ใหญ่สมภารภูคังผู้ใหญ่หมู่4บ้านหนองแจ้งขอบคุณไร่สปริญญา เจ้าหน้าที่ อย่ามาหัวเราะ ประชาสัมพันธ์ครับ การโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลทั้งห้วยขมิ้นและวังคันด่านช้างนะครับท่านพันตำรวจเอกนิวัฒน์มาตราชขอบคุณท่านรองระวังรถนะลูกนะครับระวังรถนะครับเดินต้องระวังรถนะ การโควิดบ้านเรานั้นรุนแรงพอสมควรนะครับกว่าจะ มา ถึงท่านรอง วีระนรภักดีฮะ ทุกงานนะท่านรองจะต้องมีแล้วกลับเลยครับ รอลูกรอหลานหรือว่ารอญาติก็ให้ไปรอที่รถเลยนะครับ เพื่อจะได้กระจายมวลชนตรงนี้ออกไปนะครับ แต่เข้ามาดูจุดมาที่พื้นนะครับดูจุดมาที่พื้นลูกนะครับเอาใครขานะครับเลขา นายกสโมสรไลออนครับคุณบุญพาอุดมพงศ์อุดมพงศ์ครับอุดมพงศ์ ขอบคุณท่านสอบตยุพาพรเกิดแก้วสอบตหนองขโมงครับขอบคุณท่านสอบตสำลีสุนทรวิภาส
ก็เขาบอกว่ามันไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกอะค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ชยาอ้นนาขอบคุณชมรมปั่นชิวด่านช้าง
ก็ จ้า ก็เดี๋ยวนี้มันก็ร้อนอยู่แล้วนะ
ขอบคุณท่าน
จ้า จ้า
ร้อยตำรวจเอกธีรเสนแจกกันไปเรื่อยๆนะฮะแจกกันไปเรื่อยๆทั้งวันยังแจกได้
ค่ะ
เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ถ้ารอเพื่อนอยู่ก็ให้ไปรอที่รถเลยนะครับแล้วก็ท่านที่มารถส่วนตัวกลับได้เลยครับไม่ต้องมาดูนะครับกลับได้เลย